อ๋ออ๋อแล้วแล้วแล้วยังไงต่ออ้าว อุ้ยอุ้ย โอ้ยมันเด้งมั่ว อ๋ออ้อยเนี่ย ข้ามได้ไหมข้ามได้ข้ามได้โอ้ยเกือบ สวัสดีครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม What the Car หรือรถอะไรกันครับเนี่ยสำหรับ part นี้นะครับเราจะมาลุยใน episode เก้ากันนะครับที่ชื่อว่า Sneaky นะครับดูจากที่มีลิงกับน้องหมีผุบผุบโผล่แล้วนะครับน่าจะเป็นการต้องย่องย่องหลบหลบซ่อนซ่อนกันนะฮะเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะเจอกับอะไรบ้างนะครับอันนี้คือ เอ๊ะด่านหลังมีแค่นี้เหรอ อันนี้ด่านพิเศษเหรอผมไม่แน่ใจว่าไอเขาแยกแบบนี้คือยังไงนะครับอืมอันนี้เป็นโลกสุดท้ายแล้วนะครับที่มีอยู่ณตอนนี้นะครับอ่ะฮะเพราะว่าเกมนี้ยังเหมือนจะ อัปเดตให้อยู่เรื่อยๆนะครับเนี่ยเขาเขามีแจ้งไว้ว่ามันกำลังอยู่ในการพัฒนานะครับอือฮึ อืมเหมือนเป็นลานแคมป์นะครับ Sneaky Sad Car มาจากอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะเอ๊ะทำไมตรงนี้มีไฟส่องด้วยล่ะครับ อ๋อ แสดงว่าเราต้องหลบแสงไฟพวกนี้แน่เลยเราโดนน้องหมีไล่นะครับว่าไอ้ปิกนิกตรงนั้นเป็นของน้องเขาว่าให้ออกไปนะครับอ่ะฮะมาอยู่ดีๆแล้วมาคุยกับน้องแรคคูนนะครับว่า buddy เพราะเราลืมไปว่าเรา ตอบได้แค่ปีนปีนนะฮะเนี่ยเราไปอยู่ในแสงไฟแล้วโดนจับได้นะครับ โอ้ ใช่แรคคูนอ่ะขึ้นชื่อว่าหน้าตาของน้องเขาเหมือนโจรเห็นไหมมันเหมือนเอาผ้าคาดตามเอาไว้เลยครับอ่าฮะถ้าต้องการแบบหาของอร่อยๆแถวนี้นะฮะคงน้องเนี่ยน้องคงสอนการย่องอุ้ยมีน้องลิงโผล่มาด้วยน้องเขารู้จักคนที่สามารถสอนทริคการหลบๆซ่อนๆให้เราได้นะครับน่าจะเป็นน้องลิงตะกี้นะฮะนี่ไงมาแล้ว ชื่ออะไรอ่ะ Sasquatch เหรออืมนี่คือชื่อน้องเขาเหรอครับอ่ะเรามี buddy นะครับเป็นน้องลิงหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับดูออกยากเหมือนกันอ้าวโต๊ะปิกนิกตรงนี้หายไปแล้วนะครับตรงนั้นก็ Best of แสดงว่าน่าจะรวมด่าน community ที่แบบโดนโหวตจำนวนมากนะครับไปเราไปลุยกันเลยดีกว่า ไหนดูซิ คามิส Sasquatch นะครับน้องชื่อ Sasquatch อ๋ออันนี้เป็นใช้ booster เฉยๆนะครับเอ๊ะ น้องหมีไล่จับเราเหรอครับทุกคน อือหือ ถ้าวิ่งเฉยๆเหมือนจะ speed ดีกว่า ตอนพุ่งแล้วลงมาที่พื้นหรือเปล่าครับเราต้องมองหาการ์ดด้วยนะครับการ์ดอยู่ตรงนั้นนะฮะ อ่า อ่าเราทำไงดี หลบนี่แล้วก็พุ่งไปทางนี้ แล้วก็ อ่าได้การ์ดแล้วเรียบร้อยดูซิเราจะได้ทองคำภายในรันเดียวหรือเปล่านะครับ อือฮะอือฮะ โอ้ยโชนโอ้ยเหมือนจะสะดุดนิดหน่อยนะครับ เย้ได้เวลาทองคำ พามิส Sasquatch นะฮะ เอ๊ะด่านต่อไปไปทางนั้นแต่ตรงนี้มีทางชัดเจนมากเราขึ้นไปดูก่อนนะครับว่าเราจะเจอกับอะไร เอ๊ะมันคืออะไรอะ เป็นของให้เก็บเข้ามาใน food collection เฉยๆนะครับน่าจะมีหีบ อะไรพวกนี้ซ่อนอยู่ในฉากไม่แน่ใจว่าจะเยอะหรือเปล่านะครับไม่เป็นไรเราไปลุยกันต่อดีกว่าแสดงว่าลานตั้งแคมป์ตรงนี้เราไม่ได้รับเชิญเหรอฮะ เราจะมาขโมยขนม Sneaky Sasquatch นะครับเนาะอุ้ย อุ้ยน่ารักอ่ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า เราทะลุไปไม่ได้ด้วยแต่เราทะลุทางนี้ได้นะ เอ้ยอ๋อการ์ดอยู่ในนี้ด้วยอ้าวไปได้ไหมอ๋อต้องไปทางนี้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันไปไม่ได้นี่ มันไปยากไปเย็นจังเลยครับไปแทรกตัวไป เอ้า ไปไม่ได้ อ๋อถ้าแบบนี้จะโดนจับได้นะครับเอาใหม่สิอ๋อแล้วเราไปทางนี้เพื่อหลบข้างหลังนะฮะ ต้องย่องไปนะครับทุกคนอือฮึ อันนี้อย่าเพิ่งเข้าบูนนะครับเราลองมาดูการ์ดใหม่นะครับ อ้าวมันก็ติดหมดเลยเข้าทางนู้นก็เข้าไม่ได้นี่ทุกคน นี่นี่ อุ้ยอุ้ยอ๋อหรือว่าผมเข้าผิดทางวะผมมาจากด้านขวาไง โอเค แล้วก็ เงี้ยว อันนี้อุ้ย อะ อ๋อยังดีที่มีสปริงช่วยนะครับผมก็สงสัยอยู่อันนี้เราต้องใช้หรือเปล่านะฮะ เรียบร้อยนะครับ มาย่องขโมยอาหารในลานกลางเต็นท์นะฮะ Sneaky Sasquatch นะครับได้แค่ทองแดงเองเรามัวแต่เก็บการ์ดด้วยแหละฮะโอเคเราไปลุยกันต่อ Sack Watch out for Ranger เหรอฮะโอ้เราต้อง ไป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  โอเคหลบด้านหลังม่านไม้นี่นะฮะแล้วน้องจะถือวิ่งไปมาทำไมเลยเนี่ย มีให้เราหลบเฉยๆเนาะ เอ้ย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  ต้องระวังอย่าเลยไม้ด้วยทุกคน แล้วก็อันนี้กระโดดข้ามไปโอ้ยมีการ์ดอยู่ตรงนั้นนะฮะ ดีนะที่ด่านแบบนี้ดู เก็บการ์ดไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ เฮ้ยรีบไป ไม่โอ้ฉิวเฉียด เหมือนด่านเขาตั้งใจทำให้เราแบบ หวาดเสียวนิดหน่อยนะฮะ น้องน่ารักเนาะ Sasquatch อะไรเนี่ย Sasquatch Out of the Ranger นะครับเหมือนต้องระวังตัวจากพวกผู้เฝ้าตรงนี้ให้ดีนะฮะ โอเคไอ้ตรงนี้มีด่านซ่อนอยู่นะครับ อุ้ยเป็นด่านหัวกะโหลกเหรอแล้วทำไมมัน เออเอาเป็นว่าเราลองเล่นสัก ครั้งสองครั้งก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้
It's a sneak, not a sprint.
It a sneak not a sprint นะครับอืม ไม่ใช่ด่านหัวกะโหลกนะทุกคน เพราะด่านด่านหัวกะโหลกมัน มันต้องอ้าว ตกไปแล้วอ๋อถ้าพุ่งไปเราต้องรีบวิ่งไปนะเนี่ย ไปไป อุ้ย หนีทัน โอเคโอเคอุ้ยอุ้ยได้จังหวะพอดี ไอ้ ทำไมอ่ะอ้าว อ่ะปะปะปะ น้องน้องสะดุดเองไปแล้วนะครับก็คือทางสะดวกเรียบร้อยนะฮะ แต่อ๋อนี่ไอ้ตรงเนี้ยจุดสปรินต์ เราต้องพุ่งไปอย่างรวดเร็ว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 กว่านี้ โอ้ยไม่ทันไม่ได้กินเราหรอก ด่านไม่ยากนะครับด่านนี้เป็นด่านธรรมดานะครับแค่เป็นด่านที่แบบซ่อนไว้อยู่ เวลาเดี๋ยวเราค่อยมาไล่เก็บกันนะฮะเดี๋ยวผมจะทำพาพิเศษเอามาเก็บเวลานะฮะทำไมมีด่านซ่อนอยู่ข้างบนด้วยทุกคนมีตกปลาอีกแล้ว อูต่อไป หืม
Sasquatch caught a carp.
อ๋อ caught a carp นะครับน้องจับปลาคาร์ฟเหรออ๋อน้องน้องรถเป็นปลาคาร์ฟด้วยนะครับเอ่อแต่ก่อนอื่นเลย การ์ดอะ เอออุ้ย การ์ดอะ เอ้า คืออย่างน้อยการ run แรกเราควรจะไม่ได้การ์ดก็ควรจะได้นั่นไง ก็ควรจะได้เวลานะครับ อ่ะอุ้ยไม่พลาดเยี่ยมได้การมาแล้วสบายใจแล้วครับทุกคน เรียบร้อยนะครับเรามาป่วน ลานกลางเต็นท์ของน้องหมีนะครับ Sasquatch คอชอาคาฟนะครับก็ได้ทองได้ทั้งการได้ทั้งทองเรียบร้อยสบายดีที่ด่านมันไม่ได้เล่นยากมากนะครับมันเพลินมากเลยทุกคน โอเคขึ้นไปแล้วก็ตรงนั้นมีนะครับเราลงไปทางนั้นก่อนนะฮะ อ่ะฮะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับตกปลาเหมือนกันอุ้ยอันนี้ตกปลาจริงๆเลยอะ อ่ะฮะจำได้ว่ามันต้องกดค้างปะ อ่ะเอ้าเนี่ยผมอะชอบลืมวิธีเล่นอันเนี้ย อืมสรุปมันต้องกดค้างมานะอ่ะกดอ้อให้มันขึ้นก่อนแล้วค่อยกดค้างนะครับแล้วก็บังคับระวังอย่าให้ชนหินนะครับ อุ้ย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  เรียบร้อยนะครับ ได้น้องปลาอ้วน ที่มีเส้นชัยติดอยู่นะครับเฮ้ยน้องน่ารักมากเลยน้องลิงตัวเนี้ย อ้าวเราอะลืมไปด้านขวาสิมันต้องมีการ์ดซ่อนอยู่นะครับเอาใหม่สิ อย่างน้อยเราต้องได้การ์ดก่อนนะฮะระวังอย่าให้โดนหินนะครับไปทางนั้นอ้ายหลุด อ่า อะไรครับเนี่ยต้องระวังตกน้ำตกด้วยนะครับไม่ใช่ระวังแค่ก้อนหินนะฮะ ไปทางนั้น อ๋อมันเลยการ์ดมาแล้วทุกคน การ์ดแอบเก็บยากนะครับเนี่ยมันต้องลอดตรงระหว่างน้ำตกกับก้อนหินเล็กอะ ไปเออ ได้โอเค ระวังก้อนหินเล็ก โอเคเรียบร้อยได้การเรียบร้อยนะครับ นี่ได้การเรียบร้อยนะฮะชื่อด่านดูซิว่าได้แค่เงินเองเสียดาย Fantastic นะครับน่าจะมาจากคำว่า Fantastic ที่แปลว่าสุดยอดมากๆนะฮะเราไปดูทางนั้นก่อนนะครับ ว่ามีอะไรซ่อนอยู่อ่ามีกล่องอาหารซ่อนอยู่นะครับ เก็บเก็บเก็บแล้วอ้าว อ่ะขึ้นได้นี่ ทำไมตอนแรกทำเหมือนขึ้นไม่ขึ้นไม่ได้อันนี้ได้เป็นเบอร์เกอร์นะครับตอนแรกเราได้กล่องนมนะฮะ อ่ะฮะ อ๋อนี่ไงมันมี กล่องให้เก็บสองทับสี่แล้วนะครับ เราลองแวะใต้น้ำตกสิมีไหมอุ้ยมีจริงด้วย มีด่านซ่อนอยู่ทุกคน มีด่านเดียวโดดๆเลย อ้าว น้องไม่รู้วิธีออกจาก ถ้ำเหรอ <laughs> น้องตดนะฮะ อืมมันก็ไม่น่าใช่ด่านยากเนาะมันเป็นด่านที่ซ่อนอยู่เฉยๆอ้าวทางนั้นไปไม่ได้เหรอ แซดกัปตันนะครับน้องน้องลิงของเรากลายเป็นกัปตันเอ้าด่านมันคล้ายกับด่านในนี่เลยอะ จำได้ใช่ไหมทุกคนด่าน water มันจะมีการ์ดอยู่ริมนี้เอ๊ะคุณ นักพัฒนาเขาแอบรีด่านนะเนี่ย เออไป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  ได้การแบบโอ้นี่นี่มีน้องเต่า อุ้ยอุ้ย โอ้ยมันเด้งมั่ว เอออ้อยเนี่ย ที่จริงน้องเต่า อันตรายมากทุกคน แต่ดีที่ตอนที่เราเล่นด่าน water เราไม่ค่อยโดนน้องเล่นงานนะฮะ ไปตามโอ้ยังจะมาไล่จับเราอีกขนาดเราอยู่ในน้ำนะครับเนี่ย เรียบร้อยเฮ้ยชิว ได้ระดับเงินนะครับ แต่กัปตันนะครับ โอเค นี่นี่ตามมาเสียออกทางนี้ เราไปกันต่อ อันนี้คือ เอ๊ะอ๋อต้อง ต้องบังคับมือให้คอยจับ นี่ เอ้า อ่ะฮะนี่ เอ้า ฮะ โอ้ได้ได้ทองคำด้วย นมนมนะครับอ๋อ จับมาแล้วเอาไว้ตรงปากแล้วน้องก็จะกินนะครับอ่า ผมยังงงๆอยู่เลยได้ทั้งการได้ทั้งเวลาทองคำเลยทุกคน บทจะได้มันก็ได้ครับอันนี้ มาด่านต่อไป อุ้ยขาใหญ่ บิ๊กฟุตนะโอ้ ที่อเมริกานะครับมีตำนานเกี่ยวกับบิ๊กฟุตนะครับ น่าจะอยู่ในเขาสักแห่งหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับก็คือ เป็นเหมือนคล้ายกับสิ่งมีชีวิตหรือสัตว์ในตำนานนี่แหละทุกคนแล้วเราปลิวไปไหนครับเนี่ย ก็มักจะมีรูปถ่ายออกมานะครับว่าแบบมีคนเจอสิ่งมีชีวิตประหลาดซ่อนอยู่อ๋อแต่ที่จริงก็คล้ายกับน้อง Sasquatch นะบิ๊กฟุตอ่ะ เหมือนจะเป็นรูปร่างคนขนสีน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะฮะ ไปเลยอุ้ยมันเอาเอ้ย อ่า ผมก็กดสุดตัวตลอดเลยแต่ที่จริงมันไม่ต้องกดสุดก็ได้แต่มันก็เด้งแรงอยู่ดีนะครับถึงจะไม่กดสุดนะครับเรามาตรงนี้ก่อนนะฮะแล้วก็พุ่งไป น่าจะถึง ไป ยากกว่าที่คิดนะครับทุกคนอือฮึ อ่ะฮะ น่าจะอยู่ประมาณกลางถนนนี่อุ้ยไกลมาก แล้วก็เก็บเยี่ยมเรียบร้อยแล้วก็กลับ อ่ะฮะ ไป น้องป่วนมากโอ้ยเท้าเหยียบ <laughs> เขาอุตส่าห์อยู่กันสงบสงบนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ได้เงินนะฮะ Who the Bigfoot now นะครับเหมือนแบบจะบอกว่าใครเป็นขาใหญ่ที่นี่เลย มาด่านถัดไป อุ๊ย
The picnic is on me.
The picnic is on me นะครับ น้อง Sasquatch ปิกนิกบนตัวเราซะแล้วนะฮะ เป็นรถคันยาว เอ้ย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 ข้ามได้ไหม ข้ามได้ ข้ามได้ โอ้ย เกือบ แล้วก็ เงียว เฮ้ย บังคับแอบยากนะเนี่ย เฮ้ย อ้าว ง่ายจังทุกคน ว่าเรียบร้อยนะครับ อ้ายนิดเดียวเอง The picnic is on me นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเล่นคำอะไรหรือเปล่านะฮะ ถ้ามีการเล่นคำเดี๋ยวผมจะ เอา เอ้าทำไมมันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะ ผมจะเพิ่มซับพิเศษเพิ่มเติมให้นะครับ มันก็มีด่านซ่อนอยู่ตรงนี้นะ หรือว่าด่านตามเส้นทางหลักมันเรียบร้อยไปแล้ว โอ้ย เจอ ยู เอฟ โอ อีกแล้ว Sasquatch Phone Home อันนี้เหมือนจะล้อหนังอีกแล้วนะครับ เหมือนล้อ อี ที เพื่อนรักที่พยายามโทรกลับบ้านหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ เออ บูทได้นี่หว่าทำไมเราไม่บูทพุ่ง อ้าวเราชนไม่ได้เลยเหรอทุกคน แล้วเราจะไปทางนั้นยังไงวะ บูทข้ามไป แล้วก็ขึ้นไป อ่ะฮะ อันนี้ อืม เอ้า มันก็ ไม่ได้สิ เอ้าแล้วเราต้องไปทางไหนครับทุกคน เดี๋ยวนะ เงี่ยวทำไมเรารีบบูทล่ะ หรือว่าเราต้องล่อเขาออกมา อ๋อ ลืมไปว่ามันมี ยู เอฟ โอ ดูดอยู่ โอเค แค่ระวังอย่าให้โดนน้องหมีนะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เรายังกะไม่ถูกนะครับ นี่ แล้วก็ เด้งเสร็จแล้วก็พุ่ง ไอ้ เอาใหม่ โอ้ อะไรครับเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าน้อง Sasquatch เป็นเอเลี่ยน เราอยู่บนจักรยานนี่ มันเหมือนล้อเรื่อง อี ที เพื่อนรักหนังสมัยก่อนเต็มๆเลยนะครับ แล้วเราจะพุ่งทำไมครับนะ เฮ้ย พอไม่พุ่งก็ไม่ถึง อะไรครับเนี่ย เฮ้ย ได้มาแล้ว แอบเม้มปากตายไปหลายรอบเหมือนกันทุกคน พุ่งยาวๆ แล้วก็ เอ๊ะ มันจะเลยไหม ไม่เลยนะฮะ นี่เรียบร้อยนะครับ โอ้เอ้ย ศูนย์จุดสอง เองโอ้ Sasquatch Phone Home นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาคำตอบแล้วว่าน้อง Sasquatch คือ ตัวอะไรครับเนี่ย หรือว่าเป็นสายพันธุ์หนึ่งของน้องลิง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ข้างหลัง ข้างหลังนี้มี นี่ เอ้ยไม่ใช่ผิดช่องนี่มีนี่ซ่อนอยู่นะครับ อ่ะฮะ อาหารอย่างน้อยเราเก็บอาหารให้ครบนะครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย ฮะ กล้วยก็ไม่ใช่ มะม่วงก็ไม่ใช่ แล้วมันคืออะไรครับ แล้วก็ตรงนี้ขึ้นได้มันจะกลับไปทางเดิมหรือเปล่า อู้ นี่ไง มีด่านที่ซ่อนอยู่นะครับ เอ่อ แล้วมันไปได้ต่อเหรอ อ๋อ มันเป็นทางลงเฉยๆนะครับ มันมีอะไรซ่อนอยู่ไหม ไม่มีนะครับ น่าจะเป็น พื้นน้ำแข็งเฉยๆ โธ่ด่านให้ย่องน้อยจังทุกคน อุตส่าห์ชื่อด่าน Sneaky นะฮะ อาวีเดเยตินะฮะ อ๋อ อีกตำนานหนึ่งก็คือมนุษย์หิมะเยตินะครับ ก็ ผมว่ามันก็น่าจะคล้ายบิ๊กฟุตนะครับ แค่ มีขนสีขาวปะ อืม อ่ะฮะ กระโดดไปตรงนี้ยังไม่มีอะไร เราเราต้องเข้าช่องนี้ไหมทุกคน ในการแข่งขันสกีหิมะตามทางนะครับ ถ้า มันต้องทำเวลาให้เร็วที่สุดก็จริง แต่เราต้องเข้าช่องระหว่างธงด้วย ไม่งั้นเราจะโดนปรับเวลานะครับ เหมือนเป็น จุด checkpoint นะครับ เอ่อ การ์ดอะ อ้าว การ์ดเราอะ เราต้องสำรวจให้มากกว่านี้แหละครับ เดี๋ยวผมขอลองอีกรอบนะครับ ถ้าเราไม่ไปตามทางนั้น ถ้าเราไม่เข้าช่องก็ไม่น่าเป็นไรเนาะ เนี่ยก็ไม่เป็นไรนี่ อ่ะฮะ มองซ้ายมองขวานะครับ ยังไม่เจอนะครับ อ๋อ นั่นไง เฮ้ย ซ่อนเนียนมากเลยอะ อ๋อ แต่โดนต้นไม้ไม่ได้นะครับ เราโดนเตะออกนะฮะ ไป เราก็ไปได้ยาวๆแล้ว อ่ะฮะ อุ้ย โดนก้อนน้ำแข็งเฉย ทำไมเราไม่ตีลังกาเล่นท่าซะหน่อยล่ะ เรียบร้อย ได้การ์ดก็สบายใจแล้วนะฮะ อาวีแดเยตินะฮะ เอ๊ะ เหมือนจะล้อกับคำว่า อาวีแดเยตเลย อ่า เรา complete sneaky level แล้วนะครับทุกคน อืม อ่ะ เราลงมาข้างล่างก่อน มันไปต่อไม่ได้แล้วเนาะ ใช่ไหม ปลายทาง เอ๊ะ อ๋อ นี่ไง เราขโมยอาหารจนมาได้เป็นกองเป็นภูเขาแล้วนะครับ ดูสิ ดูอาหารพวกนั้นนะฮะ อ๋อ แล้วก็พวกคนดูแลลานกลางเต็นท์ตรงนี้ก็ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะฮะ อ่า ถึงเวลาที่เราจะกวาดมันให้หมดนะครับ อ้าว น้องไปไหนนะ อ๋อ น้องไปสนุกอาหารอยู่นะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้คือทำอะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แล้วอันนี้เราเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Sneaky Episode นะครับ แล้วกล่องอาหารอีกกล่องหนึ่งมันซ่อนอยู่ตรงไหนทุกคน อ๋อ Sneaky Squad นะครับ เหมือนเขาจะเป็น ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเกมเครือเดียวกันกับเขาหรือเปล่านะครับ แต่เหมือนจะเป็น collab กันแล้วก็คือโฆษณาเกมของทางเขาด้วยนะฮะ เนี่ยเราขาดไปอันนึงเนี่ยเราต้องตามหาก่อนนะครับ ผมหากล่องอาหารไม่เจอทุกคน แต่เรามาตรงนี้ก่อนนะครับ มันบอกว่าเป็น Best of Sneaky Sad Car นะครับ น่าจะเป็นด่านที่ได้รับการโหวตมากที่สุดในอ่าใน episode เก้านะครับ โอเค เราลองเล่นด่านนี้กันก่อนนะฮะ อ่ะฮะ ด่านพวกนี้โดนโดนสร้างโดย player นะครับ โอ้น้องก็ไม่คิดว่ามันจะมีแบบวิธีการในการย่องอ่ะเยอะขนาดนี้นะครับ ใช่ player ถ้า player สร้างกันเองอ่ะโอ้โห ด่านบางด่านเนี้ยอย่างกันนรกเลยทุกคนอ่ะฮะ อ๋อแต่น้อง Raccoon สร้างด่านนี้ขึ้นมาเองเหรอ โอ้เป็นการ warm up ก่อนนะครับด่านนี้
Sasquatch is back, baby.
Sasquatch is back baby นะฮะ อืมอันนี้คล้ายกับด่านแรกนะครับ มีการให้เก็บป้าด่านพวกเนี้ย มันเหมือนด่านทำมาพิเศษนะครับ โอ้โห กระโดดหลบอ่ะฮะ กระโดดหลบ กระโดดหลบ โอ้ มีการให้เก็บด้วยเอ่อถ้าเราพุ่งไปมันก็จะไปเลยนะสิเอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่ได้อยู่นี่ โอเค เราก็ยังไถ่ไถ่ไปจนได้นะครับทุกคน พุ่งไป พุ่งไปอีกอ้ายติดนิดหน่อย เป็นการ warm up นะครับ อ้าวได้แค่ทองแดงเอง ด่านมันโหดโหด แล้วก็ตรงนี้มีแค่ด่านที่ player สร้างไว้นะฮะเออเราลองเล่นสักด่านไหม เอาด่านที่ได้รับการโหวตเยอะๆนะครับ ห้าพันสองร้อย โหวตเลยเหรอ ทำไมโหดจัง อุ้ย มีหลายเส้นทางให้ไปด้วย
Sasquatch with Sneaky Ranger.
With Sneaky Ranger อุ้ย ไปทางนั้นได้ไหมอ๋ออ๋อแล้วแล้วแล้วยังไงต่อ อ้าว สบายเลยมาทางเนี้ย เพราะว่าเราจะมองเห็นเส้นชัยแบบชัดเจนมากๆเลยทุกคน แล้วก็ทางสะดวกนะครับ อ้าวทำไมง่ายจัง หรือว่าผมเล่น แบบบั๊กบั๊กนะฮะ แต่ผมว่าทำเวลาอาจจะยากหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ด่านนี้เราเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ เรามาดูด่านนี้นะครับ สามพันสองร้อยหกสิบห้า โหวตนะฮะ
Sasquatch against Confused Ranger.
โอ้ย Confused Ranger เหรอ เอ๊ะ คนดูแลสับสนเหรอฮะ เกิดอะไรขึ้น ไหนดูซิ อ๋อ เราน่าจะโดดได้ทันก่อน อ้าว ผมก็ไม่คิดว่าผมจะตกนะน่ะ อ้าว สะดุด เหมือนทำทางดัก Ranger ไว้หมดเลยทุกคน เหมือนแบบด่านนี้เราไม่น่าโดนจับได้นะครับ โอ้ แอบมี Ranger บอกฉันมาทำอะไรที่นี่ โอเค ด่านบางด่านก็ทำมาแบบ เฮฮาหรือขำๆนะฮะ อันนี้ สองพันหนึ่งร้อยแปด โหวตนะครับ
Sasquatch with fast car.
With Fast Car แสดงว่าเราน่าจะได้พุ่งรัวๆเลยหรือเปล่า ไหนดูสิ เราเป็นรถที่เร็วมากๆ อุ้ย เออ นี่นี่พุ่งไปแล้วก็ เออฮะ โอ้ จะรอดไหมทุกคน จะรอดไหม จะรอดไหม เราจะรอดไหม เราจะรอดไหมเฮ้ย จะรอดไหมเอ้ยรอด พุ่ง โอเค เรียบร้อย ทำให้ผ่านนะง่ายทุกคน แต่ทำเวลาน่าจะยากนะฮะ ด่านผู้เล่นทำมาสนุกมากทุกคน แต่ผมอยากไปหากล่องอาหารครบก่อนนะฮะ อ้าว ผมกลับมาดูใต้น้ำตกอีกครั้งนะครับ แสดงว่าตอนที่เราออกมาเราหันแบบนี้ ผมไม่ได้สังเกตว่ามันมีกล่องอาหารมาให้เราว้าโอ้โห อุตส่าห์เดินหาตั้งนานทุกคน ได้เป็นพิซซ่านะครับ เราเก็บคอลเลกชันอาหารได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน นี่เราครบทั้งสี่แล้วนะครับ น้องและคุณบอกว่ามันสวยงามมากเลยนะฮะ แล้วก็ดีมากที่เราหาอาหารมาจากกล่องพวกนั้นได้ทั้งหมดนะครับ โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ เราจบไปกับน้อง Sasquatch ที่อร่อยอร่อยอยู่กับกองภูเขาอาหารนะครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปถัดๆไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่เก็บ อ่าด่านหัวกะโหลก ไล่เก็บพวกสิ่งที่ซ่อนอยู่ในฉากแต่ละ episode นะครับ แล้วก็ ไล่เก็บทำเวลาให้เป็นทองคำแล้วก็ไล่เก็บการ์ดด้วยนะฮะ ขอฝากเกม What the Car นะครับ รถอะไรกันครับเนี่ยของผู้พัฒนาไตรแบนนะครับ ก็ยังสนุกและน่ารักเหมือนเดิมเลยทุกคนอยากให้ทุกคนได้ลองเล่นกันนะครับ ด่านปั่นมากจริงๆนะฮะ มันไม่ได้มีแค่ด่านที่ผู้พัฒนาเขาสร้างขึ้นมาเป็นในแต่ละ episode นะครับ เกมนี้ยังมีแบบด่านจาก community ช่วยกันสร้างเป็นร้อยๆ เป็นพันๆด่านเลยนะครับ เล่นได้แบบเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน สุดท้ายแล้วขอฝากเพจ Facebook miniLOP นะครับ มี O ตัวใหญ่ประกบหน้าหลังนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ